หมู่บอกยืมเงินแน่ บ่มีเงินกินข้าวโอเค อยากกินหยังไปกินซื้อสู้กินอืม ซื้อให้กิน หมู่ผู้ใดมาก็ตามมักมักมักเลี้ยงหมู่อืม หรือมักเลี้ยงหมู่ ซื้อกับข้าวกับน้ำ อืม เลี้ยง แต่ว่าคันยืมเงินอยู่แล้วโลดบ่ได้ยืมเงินยันผู้นี่อย่าหวังสิได้บ่ได้ผู้ใดก็ตาม อืม ยืมเงินบ่ได้ คันที่ให้นี่ให้เลยบ่ต้องยืม อืมเป็นกัน น้องไทยกันบอกน้องไทยน้องเวลาไปเที่ยวเมืองไทยน่ะ หมู่คนไทยน่ะเพิ่นบอกว่ายืมเงินแน่บ่ต้องบ่ต้องให้เขายืมแล้วลูกให้เขาไปโลดอืมพันหนึ่งห้าร้อย ร้อยสองร้อยแล้วแต่สิให้อืมแต่ว่าอย่าให้เกินพัน มันเขาบอกว่ายืมเงินกินของ ซื้อให้เขากินเลยอืมเป็นคำ อืม มาที่นี่ ซื้อกับข้าวซื้ออย่างให้หมู่กินเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบพอได้ผัวฝรั่ง ก็เลยบอกให้อึดอยู่อึดกินเออเท่าซุมื้อนี่แหละ บ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเอออืมเพราะว่าเขาเคยซื้อของให้ให้หมู่เพิ่นกินไง เคยซื้อของให้คนกิน เขาสิบ่อึดกินอืมแต่ว่าอย่าให้เขายืมเงิน ถ้ายืมเงินนะมันมันเถียงกัน ไม่ได้ทวงเงินอืมไม่ได้ทวงเงินคืนไม่ได้เถียงกัน เป็นโทษนี่เลยเลยอืมจะบอกให้ อืม แล้วยายพูดกลับบ้านอืมแต่ไม่ก่อนเนาะไปเที่ยวไปกลับบ้าน ขอนแก่นพะเยาเนี่ย เลี้ยงหมูกันอืมเลี้ยงญาติพี่น้องอย่างเดียวบ่คิดทีอืม หมูหนักอย่างพาไปเลี้ยงพาไปกินบ่คิดทีอืมมันนี้เฮาได้มีอยู่มีกินอีหลีเด้อืม เป็นสัน เป็นบุญดอก เฮ็ดคือข่อยแล้ว จะบ่อึดอยู่อึดกิน บ่ขนาดมาอยู่ต่างประเทศบ่มีญาติพี่น้องเลยอืม อุ้มลูกมามาอยู่กับผัวมาอยู่กับผัวใหม่ผัวแม่กับพ่อใหญ่นี่ล่ะ อืมบ่ย้านหยังเลย เป็นคนที่บ่ย้านหยังเพราะว่าเฮาผ่านโลกมาหลายแล้วไงอืม มาอยู่กับออสเตรเลียนี่บ่มีญาติพี่น้องบ่มีหมู่มีพวกอืมมาอยู่กับผัวโชคดีได้ผัวดี อืมบ่อึดอยู่อึดกินอีหลีอืมเอาใส่มือนี่เอาใส่ตะเกียบพอขึ้นเอา ใส่มันมือเนี่ยเอาอืม อืมบ่อึดอยู่อึดกิน อีหลี บ้านนี้ลูก มาเฮ็ดงานเนาะ ได้กินของฟรีอืมบ่อึดอยู่อึดกินพี่น้องเออ เออเหมือนกันนะอืม ลูกได้เห็นงานดีนะ อยากกินซูชิตอนไหนไปเลย ไปที่ร้าน อืม ไปเลยอืมมันจะมีบัตร บัตร บัตรแม่ อืม บัตรน้องไทยน่ะ นี่เป็นแม่นะ เป็นมีบัตรเนาะทางร้านซูชิเป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็นผู้จัดการไงวะอืมเป็นผู้จัดการ คุม ดูแลสองร้านดิบอกไงอืม เอาข้างกันแล้วกิน จำไว้ก็อืม ทำไมก่อนทุกอย่าง ก็จะพูดถึงผัวดีไปอย่างบ่ไม่ดีเป็นบุญ สมัยก่อน เฮ็ดงาน ไอ้งานในร้านบาร์อืม มู มูแล้วจะพูด ไม่ผัวฝรั่งอืมคือกัน เวลา ผัวเพิ่นนั่น เวลาผัวเพิ่นนั่น ไปเมืองนอกสิล่ะเพิ่นไปบ้านเพิ่นก็เขียนภาษาอังกฤษบ่เป็นเนาะยายพูดกับพ่อเขียนในงูงูป่าป่าอืมให้ยายผู้เขียนจดหมายให้ ให้ยายชมพู่เขียนจดหมายให้อืมไปหาผัวเพิ่นนะอืมเขียนแบบเพิ่นก็บอกว่าเป็นอย่างนี้นี่นี่แล้วยายผู้ก็เขียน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 อย่างหวานเลยเด้ <laughs> เขียนอย่างหวานเลยยายผู้ก็มักติดต่อผู้บ่าวให้มูเด้แบบว่ามูเพื่อนทำงานนำกันจ้ะคนที่หุ่นจักคนก็ติดต่อผู้บ่าวนี่เห็นงานบ่าวก็ติดต่อให้อืมติดต่อให้ตั้งหลายคนอืมนี่เลยติดต่อให้มูเพิ่นแล้วกับ เขียนจดหมายรักให้มูเพิ่นที่หน้าบอกเวลาผู้บ่าวเพิ่นไปต่างประเทศจังซี่เพิ่นอยู่เมืองไทยเพิ่นก็เขียนจดหมายบ่ได้เพิ่นว่าภาษาอังกฤษได้แต่เพิ่นเขียนภาษาอังกฤษบ่ค่อยเก่งสินะยายผู้ก็เขียนให้มันก็ส่งไปส่งในอีเมลไงส่งไปอีเมลไปให้ผัวเพิ่นจังซี่นะ <laughs> เป็นเป็นอันศิลานีเป็นศิลานีให้อีหลีเด้อืมวันนี้พอมาเจอเจ้าของมาพอพอใหญ่อืม ก็เลยได้ความรักเลยเพราะว่ามักมักแบบว่ามักหาความรักให้ ให้จับคู่มักจับคู่ให้คนอื่นน่ะมักจับคู่ให้คนอื่นสมัยก่อนน่ะสมัยที่สมัยที่เฮ็ดงานที่ยังบ่ทันได้พอพญาอีหลียายผู้มักจับคู่ให้คนอื่น <laughs> อีหลีเด้ขนาดน้องสาวยายผู้น่ะก็จับคู่ให้ยายผู้ก็จับคู่ให้แต่ว่าเพิ่นไปกันบ่ได้ <laughs> เพิ่นไปกันบ่ได้เพิ่นแบบว่าเอาผัวเพิ่นมาอยู่จังซี่นะแต่ว่าเพิ่นก็มาโทษยายชมพู่อืมมาโทษยายผู้ว่าหาผัวให้เพิ่นบ่ดีนะน้องสาวยายผู้ตั้งแต่นั้นมายายผู้บ่หาผัวให้ไผจักคนอืมอีหลี ตั้งแต่นั้นมายายผู้บ่หาผัวไปจักคนเข็ดหลาบอืมบัดนี้มีแฟนคลับหลายคนบอกติดต่อให้ติดต่อผัวฝรั่งให้แน่อย่าอย่ามาเว้าเอออย่ามาเว้า <laughs> บ่หาให้อยากได้หาเองเออนั่นล่ะยายผู้คิดว่าที่ยายผู้ได้ผัวดีเพราะว่าแบบว่ามันเป็นบุญของเขาสมัยก่อนเขาหาผัวให้เขา <laughs> มันพอมาเจอเจ้าของเจ้าของก็ได้ได้ดีไงได้ผัวดีไหมเออเลยสมัยแต่เลย อือฮึ อืม ไม่ใช่หรอกหน้าตัวหน้าใส อืม คือครีมมันพู อืม แล้วถึงไม่แต่ละ ว่าเป็นสิวว่าเป็นฝ้ากระทาได้ใส่ได้อืม ว่ามีสารสเตียรอยด์อืม สินค้ามีอย.ถูกตัว อืม น้ำพุขายครีมอืม ขายครีมขายครีมบ่เป็นของแนนผู้เด้แนนผู้เป็นตัวแทนขายอืมเป็นตัวแทนขายครีมแก้ฝ้ากระสิวอืม ขายดีมากเลยมันใช้ดีไงอืมมีแฟนคลับอ่ะสั่งครั้งแรกครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่เออจากสั่งชุดเล็กกลายเป็นชุดใหญ่อืมอีหลีเด้ มันใส่ดีอีหลี อืม อืม เลิศ มันใส่ดีอีหลี อืม เขาเองมันไปส่งครีม ส่งครีมมาแล้วก็ขับรถเลยนะอืม เรื่องถึงมันกันนะ อืมอันนี้เป็นทูน่า เป็นทูน่าแล้วก็เมี่ยง เมี่ยงเนาะ กระเทียมเจียวหอมเจียวโรยโรยหนาปะ อืม อร่อย สมกันอืมอันนี้ก็เป็น ปลาแซลมอน ปลาแซลมอนเป็นเหมือนแบบเป็นน้ำผึ้งอืม เป็นน้ำผึ้งราดอืม มา มา แซ่บ นม อื่นกัน พ่อใหญ่ตัดหญ้ามันก็แล้วกันอืมอาบน้ำแล้วเราไปนั่งเศร้าหับหับอยู่ในห้องทำงานอยู่ อ่า โอ้ไม่จ้าไม่จ้า แก้วเขาได้แตก แก้วเขาย่างง่ามบ่ ไม่ที่แตกอืม เราจะไม่แตกเลย แจ้งหนัก คือดักลิงบ่แก้ม อืม เข้มข้น ทาแต่แก้มซื่อเด้อกับทาแป้งอืม แล้วก็ทาแก้มมาเอานี่มาปัดซื่อ ปัดแก้มลองเบิ่งเลยมันจะแต่งเป็นบ่อืมเคยแต่งหน้ากันก็เล่นตลกอืมอันนี้มาแต่งหน้า แบบให้สวยๆนะ เลิศบ่ เลิศเลิศที่เราน้ำมองน้ำก็เลิศที่เรา มีแฟนคลับบอกว่า งามเหมือนดากเขาจะเจ้าอืมอืมโอเคเนาะดากงามเด้อืมนี่เด้ว่าเรื่องดากดากงามก็หนาเพราะว่าเนาะ ดากบ่มีสิวบ่มีฝ้า ดากขาวอืมอยู่ดี บ่เถียง ว่าดากงามกว่าหนายายชมพู่แมนอยู่ตั้งแต่ดากยายชมพู่กับงามกว่าหนา <laughs> ว่าดากว่าไม่สิวไม่ฝาที่ดากมันขาวมันสวยมันเนียน <laughs> แล้วแต่มันจันเลย อืม อย่าลืม ผู้ใหญ่อยากหนาสวยหนางามหนาขาวคือดาก ซื้อครีมแก้ฝ้า อืม รับรอง สวยใส แต่ต้องใช้เป็นประจำอืม ครีมน่ะเป็นครีมแก้ฝ้า มันบ่แม่นอ่ำยาวิเศษ เป็นครีมแก้ฝ้าแก้สิวแก้ฝ้า ต้องใช้เป็นประจำใช้ไปเรื่อยๆหน้าก็สีขาวก็สีสวยจากหน้าดำๆมันก็สีแบบว่าเปิดออกขาวๆอืมคือหน้าแอมพูดมา ถ้าไปก้อนมีหน้าดำ หน้าดำอืมดำอีหลี อืม ดำแบบ ตั้งหัวหอดดากอืม ไปได้หน้าสวยหน้าใสอืมกับคอนี่ ทอกันเลยกับมือ อืมสีเดียวกันแล้วอืม